สวัสดีค่ะ พบกับน้องจันเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วตื่นมาหมอกก็ เต็มทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ ที่ที่เมืองไทยหนาวหรือยังคะ ที่เชียงตุงเริ่มหนาวแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็ จะเข้าครัวแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้น้องจันจะทำกับข้าวเชียงตุงโบราณนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เมนูแรกนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกมะกอกโบราณค่ะ กับผักกาดกับผักอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่จะชอบค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่จะทำน้ำพริกมะกอกนะคะ มะกอกนี้จะเป็นน้ำพริกไว้ทำน้ำพริกค่ะ มะกอกจะมีสองอย่างนะคะ มีแบบผลไม้กับผักนะคะ อันนี้จะเป็นผักค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ทำเป็น น้ำพริกนะคะ อันนี้เป็นมะกอกน้ำค่ะ อีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นผลไม้เป็นมะกอกแอ่นนะคะ ที่วันนั้นน้องจันกับน้องอามนนท์ไปซื้อที่ตลาดนั่นนะคะ เป็นมะกอกแอ่น อันนี้เป็นมะกอกน้ำค่ะ เมนูต่อมานะคะ ก็จะเป็นผักกีฬาผัดใส่ไข่ค่ะ มีมานานแล้วค่ะ หน้าตาแบบนี้ก็ต้องเป็น กล้วยทอดนะคะ กล้วยทอดกรอบค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ หมอกคลุมเต็มบ้านเลยค่ะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เย็นวันนี้เย็นต้องใส่เสื้อแขนยาวค่ะ เย็นสบายค่ะ ไม่หนาวเกินไปนะคะ ตอนนี้น้องจันก็นึ่งข้าวไว้อยู่นะคะ ข้าวยังไม่สุกค่ะ ก็จะมาเตรียมเครื่อง จะทำอาหารก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นผัก ผักกีฬานะคะ ภาษาไทยน้องจันก็ไม่รู้ค่ะ ภาษาคืนก็จะเรียกว่าผักกีฬาค่ะ เราก็จะเอามาซอยซอย อ่อนๆนะคะ เอากรรไกรตัดอ่อนๆค่ะ อ่อนแล้วนะคะ ต่อไปก็มาเตรียมเครื่องปรุงอาหารกันค่ะ ก็จะมีกระเทียม พริก พริกแห้งแล้วก็เกลือนะคะ ก็จะตำให้มันอ่อนๆก่อนนะคะ ตำอ่อนๆละเอียดก่อนแล้วเราก็จะเอาไปคั่วนะคะ อ่อนแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่ไข่นะคะ ไข่ก็ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่จะชอบเลยค่ะ น้องจันก็จะมาตอกไข่ใส่นะคะ อุ้ยเปลือกไข่ตกไปด้วยเลยค่ะ แล้วแล้วต่อ ต่อไปเราก็จะมาคนให้มันเข้าๆกัน ให้มันเข้าๆกันก่อนนะคะ ถ้าเราไปเอาลงหม้อเดี๋ยวไข่มันจะเป็นก้อนๆค่ะ ถ้าถ้าเราทำแบบนี้ไข่มันจะไม่เป็นก้อนนะคะ มันจะเข้ากันดีค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะตั้งหม้อน้ำมันนะคะ นี่หม้อน้ำมันก็ร้อนแล้วค่ะ ก็กระเทียมกับพริกที่เราตำไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะคั่วๆให้มันหอมก่อนนะคะ ถ้ามันหอมมันเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะเอา ผัก ผักกีฬาค่ะ ผักกีฬาใส่ไข่ที่เรา ทำเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ขออภัยนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องจันต้องจับกล้องข้างหนึ่งถ่ายไปข้างหนึ่งค่ะ ภาพมันก็จะสั่นนะคะ ใช้โทรศัพท์ถ่ายค่ะ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ
จับถือจับโคก็ทั้งหมด
เราก็จะผัดให้มันจนสุกค่ะ ไกลไปไกลมานะคะ เพื่อไม่ให้มัน มันแข็ม ก็ไกลไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ก็จะเอาหม้อลงแล้วค่ะ
นี่มันไก่ ของมา
นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เราจะทำน้ำพริกนะคะ ก็จะมีหอมแดง มีมะกอกแล้วก็กระเทียมค่ะ ที่เผาเอ่อจีไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ว่าจะคุยนะ
ถั่วเน่าค่ะ นี่เป็นถั่วเน่าเชียงตุงนะคะ จันก็จะเอามาหางไฟก่อนนะคะ เพื่อให้มัน
อ่ะมันขั้นเก่าเก่าเลย
พลอยเพื่อมันให้มันพองขึ้นมาค่ะ
เขากับเก๋
หางให้มันพองๆ แล้วก็แบบมัน มันจะมี มีความหอมนะคะ
ของงามโรมันของของตาโคนะมัน
เริ่มพองขึ้นมานิดนิดนึงแล้วค่ะ พลิกไปพลิกมานะคะ เพื่อไม่ให้มันแคม ต่อไปก็จะมาตำนะคะ อันนี้ก็น้องจันก็แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ แกะเอาข้างในส่วนข้างในมานะคะ แล้วก็กระเทียม
โอ้ เปิดไว้อยู่นี่เนาะ ห่อนหนายไกนะ
หอมแดง หัวหอมค่ะ ตำให้มันอ่อนๆก่อนนะคะ ตำทีละอย่างค่ะ เพื่อให้มันละเอียด
โอเคไม่ได้
ละเอียดแล้วเราก็จะเอาโถเน่าที่เราหางเมื่อกี้ใส่ค่ะ ตำให้มันอ่อนๆเหมือนเดิม ถ้าอ่อนแล้วนะคะ ถ้าอ่อนแล้วเราก็จะเอา
เดี๋ยวเลยนะ
มะกอกมาใส่ค่ะ
สบายหนังเบี้ยว
นี่ก็เป็นมะกอกค่ะ มะกอกน้ำนะคะ ไม่ใช่มะกอกแอ่น
ที่ไปใส่ นั่นหมู
มันจะมีสองแบบนะคะ
ใส่น้ำติก
ตอนนี้เราจะมาทอดกล้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวขอเตรียมเครื่องอาหารก่อนนะคะ กล้วยนะคะ แป้งที่ใช้ทอดก็ ใช้แป้งทอดกรอบนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ ผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาลงหม้อกันเลยค่ะ น้ำมันก็ร้อนร้อนแล้วนะคะ ทอดให้มันจนเหลืองค่ะ กล้วยทอดกรอบนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ชอบชอบทำกินนะคะ กล้วยสุกๆ
ลองเลยตอนนี้ละเขา
ทอดเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ
เย็บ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 อยู่
อันมันกลับกว่ากันนี่เนาะ
ไปกันอยู่กันเย็บ
ผักกาดลวกค่ะ จะทำจิ้ม เราจะทำกับน้ำพริกมะกอกนะคะ
อันน้องนี่บางกัน
ตอนนี้ก็เป็นยามเช้านะคะ ก็ช่วยกันทำอาหาร
อัน ลูกไปดีเหลือกัน
เตรียมอาหารเช้าค่ะ
อ่ามันมันตึงมันอูตึงมันยอมตึงมันยองนี่มาต่างเดียวนี่มัน
ช่วยกันหลายคนก็ เสร็จเร็วนะคะ ช่วยกันกินช่วยกันทำ
จะมาใส่หมุนน้ำนั้นนะเอาใหญ่ใหญ่ใหญ่ไว้
อ่าสองสองเนี่ยมันผ่านก็
ได้หรือตัง ตังเมืองลาโต๊ะอ๋อตัง
โอ้ยหน่อยยันยันมันปรับใหม่หน่อยกันเลย
ตังเมืองน้องกรุงนั่นโต๊ะปากไว้เดี๋ยว กินได้สักอ่ะ คำนนตึงเหม่เขาไม่จังหมอ
ไอ้แบบนั้นมั่ง
กินอะไรกันกินอะไร
เพราะว่ามันครอบแล้วเอาหมุนมาใส่ไปแล้ว
เตรียมอยู่วะ เนาะ
อีควางมาหับของมา
กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ มามาค่ะ พี่พีเอฟซีทุกคนกินด้วยกันนะคะ
เกือบกลาง
เขาไข่เบอร์นะแปลกเลยทันแกนะ
มาหรอ
ผักก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกมะกอก
เออมันจะสองว่าเหมือนเนี้ย อำเดียวใหญ่หนักอ่ะ
แล้วก็กล้วยทอด แล้วก็ผักกีฬานะคะ
พอตื่นเนาะ
ผักกีฬาผัด ตรงนี้ก็เป็นที่ทำงานของน้องจันค่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้ายังเย็บไม่เสร็จนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องจักร ใช้ขาเหยียบเอานะคะ เพราะว่า เครื่องจักรที่เป็นเอ่อที่เป็นเครื่องจักรไฟฟ้าไม่มีค่ะ ใช้ไฟมาไม่ปกตินะคะ ใช้ไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เย็บค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างนะคะ เย็บบ้างพักบ้าง ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่เย็บไว้แล้วนะคะ ก็จะ เป็นของฝั่งไทยค่ะ จะส่งไปแม่สายเชียงรายนะคะ แต่ว่าด่านไม่เปิดค่ะ ก็เลยไม่ได้ส่ง ตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ น้องจันก็จะเย็บเสื้อผ้าต่อก่อนนะคะ จะเย็บเสื้อผ้าให้เขาให้เสร็จก่อนค่ะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย